สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวไม้แบดมินตันของ YONEX ครับซึ่งเป็นมาในรหัส GR777 ในรุ่นนี้ก็จะมาคู่นะครับเป็นของแบรนด์ของ YONEX แท้ๆเลยนะครับไม่ใช่ Copy นะ ก็ในชุดเขาก็จะมี ซองใส่แล็กเก็ตมาให้ทั้งคู่เลยนะครับแยกมากันมา ก็ ออกมาเป็น2ชุดแบบนี้อย่างที่ผมกำลังแกะให้ดูอยู่เนี่ยก็ อันนี้เป็นสีแดงครับแล้วก็ขึงเอ็นมาให้แล้ว เอ็นที่เหมาะสมที่เขาขึงอยู่ก็จะอยู่ที่มาตรฐาน 16 ถึง 21 ปอนด์ไม่เกินนั้นนะครับถ้าจะต้องการหนักๆกว่านั้นก็ คงต้องเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้สำหรับในรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับที่ทาง Sport World Lazada นำมาจำหน่ายบนร้านค้าทางการเลยนะครับ ซึ่ง Sport World ก็จะมีสินค้าอุปกรณ์เครื่องกีฬาอยู่เยอะแยะเลยครับลองเข้าไปดูครับที่ Lazada ค้นหา Sport World นะครับเดี๋ยวมีลิงก์แปะเอาไว้ให้ อันนี้ก็เป็นซองใส่แล็กเก็ตนะครับ ก็มาในจำนวนเท่ากับไม้แล็กเก็ตเลยนะครับ เจ้ารุ่นนี้ก็เป็นรหัส GR777 นะครับมาคู่กันเลย จากที่ผมลองจับลอง test ดูแล้วก็ น้ำหนักกำลังดีครับเหมาะกับผู้เริ่มต้น หรือจะระดับกลางถ้าฝีมือถึงก็ใช้การได้ดีเลยนะครับนี่มา มีโลโก้อยู่ที่ ท้ายของด้ามแล็กเก็ตนะครับสีแดงแบบนี้ น้ำหนักประมาณ98กรัมครับโดยต่อ1อันนะ นี่ให้ดูรายละเอียดครับมีพิมพ์เอาไว้ว่า GR777 แบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาไม่ได้มีมาให้ด้วยก็จะเป็น ที่พัน กริปพันด้ามแล็กเก็ตนะครับกันลื่นซับเหงื่ออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวตัวนี้ก็เลือกเอาตามถนัดได้เลยส่วนถ้าให้ผมแนะนำก็ ส่วนตัวผมใช้แบบที่มันมีกระดูกรองตรงกลางนะครับ จับแล้วมันจะเป็นเหมือนสันไล่มาตามด้ามจับ ตามกริปนะครับ รู้สึกเหมือนว่ามันจับถนัดมันไม่ค่อยลื่นดีเจ้านี้ก็ไม่ลื่นครับเพราะเจ้ากริปพันด้ามที่ผมกำลังพันอยู่นี้ก็เป็นของ Yonex แท้ๆก็อย่างที่บอกไว้ข้างต้นครับมีจำหน่ายต่างหาก ก็แล้วแต่เราจะเลือกครับมีหลายสี นี่เดี๋ยวจะพันให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพันเสร็จไปแล้วล่ะกำลังเก็บรายละเอียดของ กริปอยู่ครับ เก็บปลาย ส่วนตัวผมชอบพันมาจาก ท้ายของแล็กเก็ตขึ้นมาให้มันหนาๆหน่อยแล้วก็ไล่มาเผื่อจังหวะที่จะ เป็นเกมแบบลุกโจมตีรุนแรงตบรุนแรงอะไรแบบนี้ก็จะจับถนัดไม่ค่อยลื่นหลุดมือ ส่วนปลายก็เก็บไปอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆม้วนเก็บดีๆครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยสวยงาม ส่วนกริป พวกนี้มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ เรา หาราคาถูกๆใน Lazada มีเยอะแยะเลย มันมีให้เลือกหลายรูปแบบทั้งแบบเป็นแบบขนซับเหงื่อหรือจะเป็นแบบที่มีกระดูกตรงกลาง หรือเป็นแบบเรียบๆแล้วมีรูระบายอากาศอะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวผมแล้วค่อนข้างจะเปลี่ยนบ่อยในสมัยที่ยังเล่นอยู่นะ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาเล่นอีก พักหนึ่งอ่ะ แล้วก็หยุดหยุดเล่นๆหยุดหยุดนะครับ ก็เลยต้องไปหาไม้ที่มันเหมาะมือมาใช้งาน ก็เลยเอามารีวิวให้ ชมกันด้วยเลย แล้วก็ชี้เป้าสำหรับสั่งซื้อไปด้วยเลยนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนี้แหละ นี่ก็จะออกมาเป็นชุดแบบนี้มาคู่เลย เอาไว้สำรอง เผื่อตีแล้วดุเดือด เอ็นขาดไม้หักอะไรประมาณนี้ นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย